ที่นี่ไม่มีเซลล์จริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ เพราะว่าเนี่ยเปิดคลินิกมาหนึ่งปีแล้วนะคะ เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือไม่ใช้เซลล์ค่ะ เพราะว่าหลักการของเราคืออยากให้คนไข้ได้ปรึกษาหมอก่อนทำหัตถการทุกเคส แล้วก็เกิดว่าถ้าคนไข้เดินเข้ามาปรึกษาแล้ว รู้สึกว่ายังไม่อยากทำก็คือสามารถเดินออกจากคลินิกไปได้เลย ไม่มีค่าปรึกษาแบบคือไม่เสียอะไรเลย ฟรีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราไม่ได้เน้นขายคอร์สด้วย หมายถึงว่าคนไข้ไม่ต้องรู้สึกว่าอึดอัดใจที่แบบอุ้ยต้องช่วยซื้อคอร์สหรือว่าแบบวันนี้ถ้าจะออกจากคลินิกไปโดยที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องอึดอัดใจเลยคือแบบอยากให้แบบว่าเข้ามาปรึกษาเราด้วยความสบายใจแล้วก็เดินออกไปด้วยความสบายใจเลยก็อย่างล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะก็มีเคสที่เข้ามาปรึกษาว่าเอออยากฉีดฟิลเลอร์ปากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหมอก็ให้คำปรึกษาไปแต่ว่าคนไข้ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวขอแบบรอ budget พร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำอะไรเงี้ยก็โอเคก็คือสามารถออกไปได้เลยค่ะไม่มีทั้งแบบค่าจองเข้ามารับคำปรึกษาก็ไม่มีหรือว่าก่อนที่จะเข้ามาทำหัตถการเงี้ยต้องโอนเงินมาจองก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่มีคือแค่อย่างเวลาถ้าแอดมินเขาจะนัดคนไข้อย่างเงี้ยก็คือแค่แจ้งชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้แค่นั้นเองโอนเงินจองอะไรเงี้ยไม่มีเลยสบายใจได้แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ไม่มีเซลล์เลยเนี่ยก็คือเพราะว่าเมื่อเราไม่มีเซลล์เนี่ยพนักงานของเราก็เลยไม่ได้ต้องเร่งแบบต้องทำยอดเหมือนแบบของเซลล์อะเนาะเซลล์เขาก็คงมีเป้าของเขาอะว่ายอดมันต้องเท่าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ของเราก็คือคนพนักงานสามารถให้คำแนะนำคนไข้ไปอะตามหัตถการที่มันควรจะทำแค่นั้นเลยแล้วก็สมมุติว่าคนไข้ไม่ได้อยากทำเลยอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจน้องพนักงานด้วยว่าเออวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลยอะไรเงี้ยสามารถออกไปจากคลินิกโดยที่ไม่เสียตังค์เลยได้แล้วก็ตัวน้องพนักงานน่ะก็คือให้บริการด้วยความแบบจริงใจมากกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้มีเรื่องของยอดอะมาเป็นตัวแบบกดดันเขาอะไรเงี้ยแต่คือของที่เราที่นี่ก็คือแบบเหมือนให้บริการด้วยความแบบจริงใจมากกว่าว่าหน้าแบบนี้หน้าแก้ตรงนี้ตรงนี้นะคะอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบบวกเยอะเข้าไปเพื่อให้มันได้ยอดให้ถึงอะไรเงี้ยอืม